เที่ยวเกาะล้านสามวันสองคืน คลิปนี้จัดเต็มเที่ยวทั้งวันทั้งคืน กด save ไว้เป็นเล็บตามมาเที่ยวกันครับ มีครบจบที่กินที่เที่ยวที่นอน และยังไม่พอมีคาเฟ่และพาไปเที่ยวอีก สี่ หาดลับๆ ตามน้ำต้นกับเพื่อนๆมาเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่แหลมบาลีไฮพัทยา นัดกันนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปแค่คนละครึ่งชั่วโมงเท่านั้น มาลงที่ท่าเรือหน้าบ้านเกาะล้าน แล้วก็รอรถกระป๋อของที่พักมารับ เราพักกันที่ซีลีนเกาะล้าน ที่พักคือสวยน่ารัก feel เหมือนอยู่คาเฟ่และมีสระว่ายน้ำให้ตรงหน้าห้องเลยน้ำต้นจองห้องไปสอง type type แรกนะครับห้อง Exclusive ห้องคือกว้างมากแล้วก็แบ่งให้อีก สอง ห้องนอนได้ถึง แปด คนมีห้องน้ำให้ สอง ห้องสิ่งอำนวยความสะดวกครบโคตรจะดีหารกับเพื่อนตกคนละแค่ แปด แบงค์แดงห้องนะครับเป็น
อีก
poolside นอนได้ สี่ คน มีห้องน้ำให้ สอง ห้องแก๊งน้ำต้นมา สิบ คนนอนกันสบายเลยมอเตอร์ไซค์ให้ห้องละหนึ่งคันจะเช่าเพิ่มแบบน้ำต้นก็ได้นะเย็นวันแรกแล้วก็มาเล่นน้ำกันที่หาดตาแหวนหาดนี้กิจกรรมเครื่องเล่นเยอะครับเล่นน้ำเหนื่อยๆมาต่อด้วยบุฟเฟ่ทะเลเผาโคตรจะหิวใจทุกคนบุฟเฟ่บนเกาะล้านเยอะมากเลือกได้เลยแล้วเราก็มาตกหมึกกันที่ท่าเรือหาดตาแหวนไม่ต้องขึ้นเรือให้เวียนหัวเมาเรือครับก็กินหมึกช็อตกันริมหาดแบบนี้เลยครับเช้าวันที่สองตื่นเช้าหน่อยครับมาหาดเทียนเพื่อมาถ่ายรูปกับต้นไม้หัวใจมุมนี้เหมือนหลุดมาจาก
มี เย็น มุม
Pinterest เลยครับแล้วก็แปดโมงเช้ารอคิวน้องห่านเขาจะลงมาเล่นน้ำเดินริมหาดทรายให้เราถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆไปที่ซีรีนเขามีบริการ
กับ
breakfast อาหารเช้าให้ด้วยออกมาต่อที่พักร้อนคาเฟ่อยู่ใกล้ๆกับตลาดบอกเลยไม่คิดว่าเค้กบนเกาะจะอร่อยขนาดนี้พักเที่ยงของเราก็ต้องกินอาหารทะเลพื้นบ้านที่ครัวป้าสร้อยเป็นร้านดังร้านเด็ดแต่เราต้องรอให้ได้เพราะมันอร่อยแล้วก็น่าทานจริงๆน่าทานทุกเมนูเลยเพื่อนก็แชะแชะแก๊งไหนเป็นแบบนี้มั้งครับแล้วก็มาเปิดต่อมรับรสด้วยซาชิมิปลาไทยหวานกรึบผัดไข่เค็มทะเลคือกลมกล่อมมากผัดหมึกน้ำดำก็ต้องสั่งเนิมมาถึงทะเลแล้วนึกมันฟันดำไปเลยแล้วก็ยกนิ้วหอยเชลล์ผัดกระเทียมพวกต้มพวกยำก็แซ่บหลายคุ้มค่ากับความอร่อยครับก็มาเดินย่อยกันที่จุดชมวิวคือสวยมากๆมองเห็นวิวทั่วทั้งเกาะเลยแต่ขึ้นมาระวังนิดนึงนะมาเกาะล้านต้องมาที่นี่ครับหาดตายายถ่ายรูปสวยมากๆเดินเท้ามานิดนึงก็จะเจอกับวิวโขดหินแล้วก็น้ำทะเลสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยครับแนะนำให้มาถ่ายตอนเช้ากับตอนที่พระอาทิตย์จะตกแต่ช่วงที่น้ำต้นมาเป็นช่วงที่พระอาทิตย์จะตกแล้วครับนัด
แล้ว จริง อืม กิน ให้ คุ้ม แล้ว
the gang เพื่อนมาถ่ายรูปก็สวยครับป่ะไปกันต่อหาดแสมหาดสุดท้ายของทริปนี้ครับไม่คิดว่าหาดที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไว้ถ่ายรูปนะครับดันสวยเราตั้งใจมาเล่นน้ำเล่นฟุตบอลกิจกรรมแบบนี้ครับเพราะหาดคือจะกว้างเป็นลานกว้างๆเลยนะทุกคนมาดูตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับสวยมากๆเป็นวิวที่พวกเราไม่อยากหยุดมองเลยครับพอเริ่มมืดเราก็ไปหาอาหารทะเลลงท้องกันต่อที่ตลาดเกาะล้านครับอาหารทะเลคือดีมากๆหยิบใส่ตะกร้าแล้วให้ที่ร้านเขาปรุงสุกให้ครับแล้วเป็นมื้อที่มีความสุขมากๆสำหรับน้ำต้นเลยมื้อนี้สุดท้ายที่เกาะล้านพลาดไม่ได้ครับมาที่นี่เลยกลมกล่อมคนเจียงไฮ้นะครับไปที่ไหนมันตึงยุดแบบได้มันต้องกินน้ำลำไยอันมันนอนบัดละตอนแรกคุยกันไว้ว่าเบาๆชิวๆแต่เพลงที่ร้านมันสนุกกินใจเกินเป็นแบบนี้เลยครับหวานๆเลยครับคืนนี้เช้าวันสุดท้ายที่เกาะล้านแล้วขอแวะคาเฟ่นี้ก่อนมาทาท่าคาเฟ่เมื่อวานขับรถผ่านคือสะดุดตามากเข้ามาคือสวยจริงๆครับแล้วยังสามารถเดินลงมาริมหาดได้ด้วยนะเป็นคาเฟ่ที่น้ำต้นไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่ความสวยคือคุ้มค่ามากที่เข้ามาเขามีเบเกอรี่มีเครื่องดื่มเยอะเลยทุกคนใครที่กำลังมองหาคาเฟ่บนเกาะล้านน้ำต้นแนะนำที่นี่เลยครับแล้วก็ได้เวลาแยกย้ายกันแล้วที่พักเขามีรถรับส่งให้เรียบร้อยครับแล้วเจอกันใหม่เนอร์เกาะล้านพัทยาบ๊ายบาย
ครับ แล้ว นี้ นะ